หน้าร้อนก็มีเสื้อพัดลมนะคะ หน้าหนาวก็มีเสื้อไฟฟ้า กล่องใหญ่มากนะคะ กล่องใหญ่กว่าที่คิด สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แนนก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะไป จัดการกับหิมะนะคะ เดี๋ยวแนนจะพาไปดูหิมะนอกบ้านนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ ทันแท่นนะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้ยอาเกียวกลับมาพอดีเลย โอไกดีนะไซ ไปเที่ยวบ้านเพื่อนมานะคะ <laughs> หนูเป็นลูกโอชินเหรอลูก ไหนหน้าแดงหมดเลย หน้าแดง
雪のせいで時間かかった。
โอ้
雪のせいで時間かかった。
ไปเที่ยวมา สนุกไหม สนุกไหมครับ สนุกครับ อะไร 母ちゃん手伝いする？
何の？
これ雪かき。 <laughs> น้ำแข็งเหรอลูก น้ำแข็ง อยากทำเหรอ จ้ะ ให้เข้าบ้านไป
あ、言ってないわ。明日来ないって。
うん。言ってなくても。
でも約束してたもう一人来なかった。
うん、寒いからね。วันนี้ก็เป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนทั้งวันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะคะ เนนออกมาส่งอาเกียวรอบนึงนะคะ ไปเที่ยวบ้านเพื่อนนะคะ แล้วก็คือหิมะมันสูงมากนะคะ สูงเลยเข่าเนนมาเลยอะค่ะทุกคน สูงอยู่นะคะ บ้านน้อยของเราก็กลับมาในสภาพเดิมนะคะ มีแต่หิมะขาวๆปกคลุม นี่ค่ะ ตอนรับคริสต์มาสเลยนะคะทุกคน วันนี้ก็ 23 เนาะ พรุ่งนี้ก็เป็นคริสต์มาส ไวท์คริสต์มาสเหรอ <laughs> อันนั้นก็ไปครึ่งนึงแล้วนะคะ อีกแป๊บหนึ่งก็จะขึ้นไปจนถึงประตูแล้วเนาะ สวนผักนั้นก็คือไม่ต้องห่วงนะคะ หายไปหมดนะคะ นี่ค่ะ มันเท่าไหน ก็เท่าตรงนี้ เลยเข่ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะไป เอาหิมะออกนะคะ เดี๋ยวนั้นจะไปซื้อของกับลูกนะคะ เพราะว่าป๊าป๊าคือหนาวแล้วออกไปนี่ก็คือแบบว่ามันลำบากนะคะ แนนก็เลยบอกว่าถ้าแนนอยู่บ้านก็ไม่ต้องออกไปนะคะก็เฝ้าบ้าน ฉะนั้นการที่จะไปเที่ยวที่ไหนก็คือเป็นการลำบากมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าอากาศมันหนาวเนาะ เลือดอะไรมันก็ไหลเวียนลำบากมากๆนะคะ อันนี้เป็นรถ คุณตาคุณยายนะคะ ที่เขาไปรับไปส่ง เหมือนเป็นรถของรับส่งผู้สูงวัยอะค่ะ เรียกว่าเขาจะเรียกว่าเป็นเดซาบิสึนะคะ ก็คือมารับเช้าแล้วก็ไปทำกิจกรรมไปกินข้าวกับผู้สูงวัยด้วยกันนะคะ กลับมาก็เนี่ยค่ะ เวลานี้ก็จะกลับมานะคะ มาแล้วไปเปลี่ยนชุดมาช่วยแม่เหรอลูก สโกปุ <laughs> หิมะแรกที่เรามาเล่นด้วยกันเนาะ แล้วก็ ว้าว บอกมาทำงาน
あ、ゴーグルとかのやつつけてきてない。帽子つけてきてない。
うん、大丈夫。あきよ。
これあるから。うん？
仕事よ。遊ぶじゃない。
やだやだやだ、倒れてやる。
เดี๋ยวนั้นก็จะพาไปดูนะคะ ว่าตอนนี้มันสูงแค่ไหน ควันออกปากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้อาเกียวนะคะ เอาออก เอาตรงหิมะตรงหน้ารถออกว่าถ้าวันปกติเนี่ยอาเกียวก็จะแบบไปตักออกให้ป๊าป๊านะคะ ถ้ามันไม่เยอะเนาะ ถ้ามันไม่เยอะมากนะคะนั่นก็จะให้ลูกช่วยงานนะคะ ให้เล่นนะคะ ให้เล่น สอนให้เล่นนิดนึง ไม่ได้ให้ทำจริงๆนะคะ เมื่อกี้ก็คือเดินเล่นกับแม่นะคะ แม่ก็จับพามือจับมือพาเดินทำนะคะ เราก็เลยอ่ะให้เล่นเล่นไปแบบก็ปรับให้มันแบบช้าๆนะคะ <laughs> กลัวละกลัวละ <laughs> เมื่อกี้แม่ไถหิมะเราลงไปตรงนี้พอดี <laughs> สนุก
足取って
สนุก
立てない。
แม่คะเอามือมา
こっち。
ได้แม่ ไม่ใส่ถุงมือมา จังเลย อ้ำ <laughs> อย่าทำแม่
やるよ。
แม่เหนื่อย
いくよ。3、2、1、はい。
<laughs>
5、
1 2 3
4、3、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。
<laughs> อยากเล่น ว่าแล้ว ก็เรียกว่าได้เล่นกันครั้งแรกนะคะ ในปีนี้เนาะ เพราะว่ามันเพิ่งตกได้ น่าจะเป็นครั้งที่3นะ แต่ว่าวันที่3นะคะ แต่ว่าวันที่ประมาณวันที่3นะคะ แม่ทำต่อแล้วเดี๋ยวไปซื้อ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเราเร็ว ไปในบ้าน ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ารอแม่ เดี๋ยวไปซื้อของ
買い物行って
ไปซื้อของ
買い物行って焼肉。
เร็ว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 เข้าบ้าน
รถปั่นหิมะเครื่องนี้นะคะ ก็จะสามารถปรับทิศทางนะคะของการทิ้งหิมะได้นะคะ ก็ไปข้างหน้าไปด้านข้างนะคะ สูงต่ำได้เลยค่ะ แล้วก็ตรงที่ปั่นหิมะด้านหน้านะคะ ก็จะสามารถปรับได้เหมือนกันนะคะ ยกขึ้นสูงลงต่ำค่ะ เพราะว่าพื้นเนี่ยแต่ละที่ก็จะเป็นแบบว่าบางที่ก็จะสูงบางที่ก็จะต่ำนะคะ ก็จะสามารถปรับได้นะคะ ก็ถือว่าใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ คือแต่ว่าก็รู้สึกว่ามันหนักนะคะ ต้องใช้แรงพอสมควร แล้วก็สามารถปรับสปีดได้นะคะ ก็คือเร็วช้าได้เลยค่ะ
เดี๋ยวให้ดูสภาพนะคะ อันนี้คือพื้นนะคะ ทุกคนก็จะเป็นหิมะที่เละๆนะ รถเหยียบไปเหยียบมาก็จะเป็นผสมน้ำนะคะ สภาพการสัญจรก็อย่างนี้เลยค่ะ ทุกคนเซเว่นที่ญี่ปุ่นไอติมเย็นกว่าไหม เหมือนไอศกรีมวอลเลยเนาะที่มีหิมะเกาะ ตรงป้าย ก็ประมาณนี้นะคะ ญี่ปุ่นตอนนี้นะ ตอนนี้วันที่ 23 นะคะ ทุกคน 23 ธันวาคมนะคะ พาลูกชายมาซื้อรองเท้าบูทนะคะ มาซื้อรองเท้าจะมาซื้อที่ ABC Mart นะคะ มันมีเยอะของพวกแบรนด์นะคะ เนี่ยค่ะ Nike Adidas Vans Puma อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีหลากหลายแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ <laughs> มาซื้อรองเท้าให้ลูกแม่ได้ด้วย พาลูกมาซื้อรองเท้าบูทแต่ว่าลูกบอกว่าอันนี้ก็ใส่ได้อยู่ โอเคไม่ซื้อ <laughs> แม่ก็อยากได้ด้วย วันหิมะตกนะคะ โอเคเอาไปไว้ข้างหลังรถลูก เซกินะอุชิโรโน อุชิโรเซกิโนเซกิ ไหน ซื้อเกมนะคะ ของขวัญวันคริสต์มาสนะคะ พาลูกมาร้าน ซื้อ การ์ดเกมนะคะ เพราะว่าเป็นของขวัญวันคริสต์มาสนะป๊าป๊าให้กระเป๋าตังค์มาเลยนะคะ ไหน ซื้อเกมนะคะ ของขวัญวันคริสต์มาสนะคะ ก็ซื้อเสื้อที่เป็นแบบ ทำความอุ่นแบบนี้นะคะ ปรับความอุ่นได้ไปให้ป๊าป๊าด้วยนะคะ ปรับระดับได้ 65 องศาเลยมากนะคะ
หนาว
ทุกคนมีแบบนี้ขาย หน้าร้อนก็มีเสื้อพัดลมนะคะ หน้าหนาวก็มีเสื้อไฟฟ้านี่ <laughs> ปรับได้สูงสุด 65 องศาเลยค่ะ นี่ปรับได้ 3 ระดับ 65 55 45 องศานะคะ นี่ก็คือมีเกมมีของใช้มีพวกขนมมีหลายอย่างนะคะทุกคน แล้วก็ มี เนี่ยมีเสื้อผ้าอะไรขายด้วยนะคะ ซึ่งไม่เยอะหรอกมันก็มีอย่างละเล็กละน้อยนะคะ เพื่อให้ร้านไม่ดูไม่น่าเบื่อเลยเนาะมีหลายๆอย่างในร้านเดียวนะคะ นั่นก็มาเป็นครั้งแรกนะคะ ที่นี่มากับอากิโอเหมือนเป็นอะไรนะเจลลี่มาใช่ไหมกลิ่นแบบเปิดออกอันนี้เขียนว่ามีคังคือส้มแต่เปิดออกแบบ
うん。
<laughs> เปิดออกเป็นกลิ่นไอ้นี่อ่ะเปิดออกแล้วเป็นกลิ่นอะไรนะกลิ่นมะม่วง
うまい。はっちゃん食べてみて。
น่ากินทำไปเต็ม
あ、いいの？
คือเขาไม่ได้ล้างมือ
これマシュマロって書いてある。
เขาไม่ได้ล้างมือนะคะเขาก็เลยจะกินแบบนี้เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้ เช็ดแอลกอฮอล์ไม่ได้ฉีดแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ เด็กยุคโคโรนาเนาะ
うん。
เปรี้ยว อะไร อร่อยไม่อร่อย เปรี้ยวไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวどういう味？
うん。シュワシュワ。
มีทางสั่งนะเหมือนโซดาชัวชัวซูซ่า
最初グミみたいだけどマシュマロみたいになってきた。子供間違える音。会員証だって。
うん。
何？
今2万。
点数をご確認の上、次へを押してください。
เอาตะกร้าใส่แล้วก็มันก็จะขึ้นว่าเป็นเงินกี่บาท โอเคอากิโอชิฮาระ
これで合ってんの？これで合ってん
อืม
の？なんで？早くね？
ほら、自動。11点。うん。
ショッピングバッグだって。
あ、いる。
いる？
うん、いる。
何枚？
1枚。現金。ถุงราคาเดียวกันนะคะ แล้วก็ไม้แขวนไปคืนตรงโน้น
タンタンと悲しいほどに飯がうまい。
กินซูกิยะไหม อาเกียวกินซูกิยะไหม
うん。
ไปฮอตโตโมโตนะ
ไม่กิน ครับ
ฮอตโตโมโต
ตา
สงสารน้องตู้กดน้ำเนี่ยมีใครไปซื้อไหมเนี่ย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ใกล้ๆแบบเหมือนเป็นเส้นที่จะมีพวกโรงหนังมีอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนมีห้างสรรพสินค้ามี อันนี้เป็น Starbucks เป็นร้านแบบต่างๆนะคะ แถวนี้เนาะ แล้วก็ มันเป็นทางผ่านกลับบ้านนะคะ ก็เลยจะมาลองซื้อข้าวกล่อง ปกติก็ไม่เคยมาซื้อเลยนะคะ ไม่ค่อยซื้อแบบอย่างนี้นะคะ ร้านแบบนี้เนาะ อันนี้เป็นร้านข้าวกล่องนะคะ ร้านโอเบนโตะนะคะ Hotto Motto นะคะ เกี่ยวเข้าไป เข้าไป
お金ないから。
<laughs> ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์
じゃあ、歩くの。
1,500 เยน2กล่องนะคะอาเกียว บังโมมันเต
うん。
69บัง ก็รอนะคะ รอตามหมายเลขเนาะ ก็จะเป็นข้าวกล่องนะคะ มีหลายอย่างให้เลือกแหละ อันนี้ก็จะเป็นเมนูเนาะ มีเครื่องดื่มขายด้วยนะคะ พวกไก่ทอด ตอนแรกแม่อยากกินส้มตำนะคะ พอไปเห็นสเต็กแล้วมันน่ากินก็เลยสั่ง กล่องใหญ่มากนะคะ กล่องใหญ่กว่าที่คิด โอโมตะโยริเดไกเนี่ย เมื่อกี้เปิด
何か持つよ、僕。片手大丈夫だ。
อ่ะ ไม่เป็นไรลูกได้จุบุ อืมありがとうありがとう先に行って先に行って違う違う例えば何か価値あったらすぐ僕戻ってきてเปิดรถออกมาได้กลิ่นเป็น อะไรนะ ได้กลิ่นเป็นกลิ่นไม้ขีดนะคะทุกคน อาเกียวน่ารักมากเลย เมื่อกี้นั่นบอกไปเลยลูกบอก ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะ อยากจะถือช่วยแม่นะ เพราะว่าตัวเองยังมีมือว่างมือหนึ่งอยู่นะคะ น่ารักมากเลยทุกคนอบอุ่น แล้วนั่นบอกไปก่อนเลยบอกว่าไม่เป็นไรแม่กลัว โขอบคุณนะลูก แค่นี้ก็อบอุ่นหัวใจ อย่างหนัก เพราะเห็นแม่ถือของเยอะนะคะ แม่หนักเนาะ ก็เลยแบบว่าถาม น่ารักมากเลย
กล่องใหญ่นะคะ นี่ ซื้อมาแบบเดียวกัน2กล่องนะคะ เป็นเหมือนเป็นเนื้อชุบ อะไรทอดนะคะ นานๆทีก็ ให้กินได้นะคะ แบบของทอด แล้วก็มี ตะเกียบ มีกระดาษเปียก มีช้อนให้ อันนี้ก็เป็นซุปน้ำซุปเนาะ แล้วก็อันนี้ของแนนนะคะ ที่ก็จะเป็นข้าวหน้าเนื้อแบบนี้อากิโอเตะกล่องมันในรถนะคะ
食べていいんだよね。いただきます。
เตะกล่องคว่ำอยู่ในรถนะคะนนอันนั้นก็รวมกันไปแล้วนะคะ กับผักดองอันนี้ แล้วก็มีน้ำสลัดมาให้ด้วย ก็ยังไงก็ต้องแบ่งให้ลูกกับสามีนะคะ ผัก ดูเฮลตี้ขึ้นมาทันที ไปซื้อรองเท้ามานะคะ ซื้อรองเท้าให้ตัวเอง1คู่ ไม่ใช่ซื้อให้ตัวเองหรอก ป๊าป๊าซื้อให้ตังป๊าป๊า แล้วก็เนี่ยรองเท้าของลูกนะคะ คนละคู่นะ อาดิดาส คนละคู่นะคะ เป็นเสื้อที่แนนซื้อมานะคะ ทุกคน แต่มันมีป้ายแบบนี้นะ ป้ายราคาแบบนี้ เดี๋ยวมาแกะดูว่ามันป้ายที่2มันราคาเท่าไหร่ แล้วราคาจริงมันเท่าไหร่นะคะ มาดูกัน แกะออกแล้วนะทุกคนจาก 3,900 นี้เป็น 4,900 นะคะ แนนว่าคิดว่าราคาจริงน่าจะอยู่ที่ 5,900 เนาะ เกินคาดมากค่ะทุกคน คิดว่า 5,900 เนาะ ราคาจริง 7,990 เยนนะคะ โอ้ยดีต่อใจแม่บ้านอย่างเรามากๆเลยนะคะ ดีใจมาก แต่ปกติแนนก็ไม่ได้ชอบแบบซื้อเสื้อที่มันแบบมันไม่มีหมวกอะทุกคน เวลาหิมะเนาะ มันไม่มีหมวกแนนก็ไม่ชอบหรอกนะคะ แต่ว่าจะซื้อตัวยาวๆมันก็ไม่มีตัวที่ชอบอะเนาะ ก็เลยเอาอันนี้แหละ 3,900 3,000 เท่าไหร่นะ 3,990 นะคะ ก็รวมภาษีก็น่าจะประมาณ 4,000 กว่าๆนะคะ สีน้ำตาล แบบนี้ เอาไว้ใส่กันหิมะนะคะ ในวันที่แบบว่าหิมะตกไม่หนักนะคะ กันแคบกันลมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้ ชิว จบการรีวิวค่ะทุกคน พับใส่ถุง
คลิปนี้ก็หิมะจุกๆเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ